หม้อระเบิดครับไฟไหม้หม้อระเบิด ลุกหนักเลยตอนนี้
ขึ้นประมาณจักโมงครับพ่อ
ประมาณเกือบ3 โมง เกือบ3 โมงเช้า แรกๆมันก็ spark ออกมาดู พอ ไปถึง10 นาทีเสียงตึ้ม ไฟกระจายขึ้นสูงเกือบนู่นแหละเสาไฟเสาสุดท้ายมาแหละ
แล้วก่อนเกิดเหตุนี่เคย มีสัญญาณหรือว่ามีความผิดปกติบ่ครับในละแวกที่เราอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ผิดปกติมันผิดมา2 ครั้งแล้วที่มันช็อตน่ะแต่มันยังไม่รุนแรง ช่างเขามาแก้ไขแล้วมันไม่หาย เขามาแก้ไข ได้3 วันหรือ4 วันเนี่ยมันก็มาเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย เกิดขึ้นหนักเมื่อวานนี่แหละครับ
แล้วตอนนั้นมีรถไผผ่านมีผู้ได้รับบาดเจ็บบ่พ่อ
ไม่มีครับไม่มี ตอนเกิดเหตุไม่มี มีก็จราจรกันคนไว้ก่อน ไม่ให้รถเข้าใกล้
แล้วเพลิงไหม้จากหม้อแปลงระเบิดนี่จักประมาณจักนาทีครับพ่อ
รถ10 นาทีแล้วมั้ง15 นาทีประมาณนี้แหละ มันจะไฟมันจะไหม้อยู่ตรงเตาอ่ะ ไหม้อยู่เกือบ10 นาทีแล้วเนี่ยพวกดับเพลิงถึงเอาถังมาฉีด ถ้ารวมๆแล้วก็เบ็ดเสร็จก็ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเสร็จ
ตอนนี้เราย้านบ่ครับในฐานะที่ร้านเราอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ย
ก็กลัวครับ อยู่ใกล้ก็กลัวครับ ไอ้ตอนแรกๆที่มันแตกอะมันช็อตมัน สะเก็ดไฟมันเดินมาถึงหน้าบ้านเลย ถ้ามีคนนั่งอยู่ก็คงโดนแหละ เพราะว่ามันนั่งอยู่ในบ้าน
แต่เราได้ยินเสียงแม่นบ่ครับ
ครับ
อยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจั่งใดบ่ครับพ่อ
ฝากยังไงครับช่างถ้าเขาดูเขาก็คงรู้แหละเนาะ ก็ ทำให้ดีแหละครับ เพราะว่าไฟมันใช้เยอะ